To anyone listening, location 05 is contaminated. They're all over the place. I'm the sole survivor. Someone please come. I need your help. To anyone listening, location 05 is contaminated. They're all over the
God damn it.
Get up, soldier.
Wait, let me try something.
Come on, hurry up.
It's not working.
Step back. Lock the doors. Hey, check this out. This can't be real. You do realize what this means? Yeah. I'm almost out. Do you have anything left? Ugh, just great.
Jäger. You son of a bitch.
What's the matter? Bill got you pushing too many pencils. Had enough? You ugly mother.
โอเคครับ ก็สวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ trailer ใหม่นะครับใน patch 0.9 นะครับ Smoking Hot นะฮะเป็นยังไงบ้าง ก็วันนี้นะครับจะมาบอกอัปเดตนะครับใน 0.9 นี้นะครับ เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ วิเคราะห์จากวิดีโอแล้วก็สถานการณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าใน Twitter นะครับ หรือในกลุ่ม community ต่าง ๆ นะครับ จะมีเลยอันดับหนึ่งก็คือในเรื่องของ การปรับปรุงบังเกอร์นะครับ ก็คือจะมีมินิเกมหรือว่า layout ต่างๆนะครับในการ ปลดฟังก์ชันเพื่อที่จะเข้าไปในห้องนั้นห้องนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อันดับ2นะฮะก็มี ตัวละครใหม่นะครับในเพศชายนะครับว่าเพศหญิงได้เข้ามาใน patch ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นคิวของ patch ของผู้ชายนะครับ ตัวละครผู้ชายนะครับก็จะมีพวกทรงผมรูปร่างต่างๆนะครับ หน้าตาการใส่เสื้อผ้านะครับ ให้มันไม่เป็นดินน้ำมัน เพราะว่าการใส่เสื้อแบบเสื้อกันฝนอย่างเงี้ย เสื้อแขนยาวเสื้อกันฝนพวกที่มันเป็นเสื้อฮูดอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาได้ปรับ ให้เข้ากับรูปร่างพร้อมกับตัวละครใหม่ที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของ NPC ใหม่ พวก NPC นะฮะ New NPC ก็คือซอมบี้ใหม่นะครับ ก็เข้ามา 2 ตัวก็มี Razor แล้วก็ตัวอ้วนนะครับ ก็คือนี่แหละครับ พี่เบิ้มตัวนี้แหละนะครับ ก็คือ Branner นะครับ ก็คือเป็นบอสในบังเกอร์เลยนะครับต่อไปนะครับก็เป็น อาวุธใหม่นะครับ LMG นะครับ M249 นะครับผม อีกหนึ่งอันดับก็คือ DCU Upgrade นะครับ IN นะครับผม ก็คือ การเพิ่มค่า EXP นั่นเอง อันดับแรกนะครับเราไปดูในเรื่องของตัวละครผู้ชายกันก่อนเลยนะครับ เป็นยังไงโอเคครับก็มาดูในส่วนของตัวละครผู้ชายนะครับผม ซึ่งตัวละครผู้ชายนะครับ ที่ทางผู้พัฒนาเขาได้ทำออกมาใหม่นะครับ มีทั้งหมด 10 รูปแบบด้วยกันนะครับ มีหน้าตา 10 แบบให้เลือกเล่นนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ และก็มีทรงผมทั้งหมด 16 ทรงหรือ 16 แบบนั่นเอง แล้วก็มีหนวดเคราให้เลือกใส่นะครับ มีทั้งหมด 4 รูปแบบเหมือนกันนะครับ ทั้งหนวดและเคราเลยนะครับ ไปดูเรื่องของ อาวุธใหม่นะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือรูปแบบใหม่นะครับของปืนประเภท LMG นะครับ ก็คือปืนกลหนักเลยนะครับ ปืน LMG นี้นะครับเข้ามาแน่นอน 100% นะครับ 100% นะครับ ใส่ magazine นะครับได้ 2 รูปแบบก็คือมี magazine ที่เป็นของมันเองนะครับ ก็คือM249 magazine นะครับก็มี M16 magazine ก็คือใส่แม็ก M16 ได้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เรื่องของกระสุน ผมไม่แน่ใจว่าจะเท่าแม็กหม้อหรือเปล่า 75 นัดใช่ไหม หรือว่าจะเป็น 100 นัดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ในปืนใหม่ก็ยังมีลวดลายของปืนนะครับ สเปรย์กระป๋องนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีบอกในรายละเอียดตอนแจ้งหน้า patch 0.9 เมื่อกี้นะครับ ที่อธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาไม่ได้ใส่ลงมาในตรงนั้นนะครับ แต่ว่าในตัวเกมอ่ะในรูปแบบของตัวเกมอ่ะเขาได้ทำ skin อะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาได้ test ให้เราดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับในความคิดของผมแล้วเนี่ย ผมมองว่านะครับ น่าจะยังไม่เข้ามาใน patch 0.9 นี้เนาะ ก็ลวดลายมีเยอะมากนะครับ แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสเปรย์กระป๋องหนึ่งแบบว่า กระป๋องนี้เป็นลายนี้กระป๋องนี้เป็นลายนี้นะฮะน่าจะมีสัก 7-8 กระป๋องเลยอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคฮะเราไปดูส่วนต่อไปกัน โอเคครับ ในส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็นมินิเกมในการเปิดประตูหลาย ๆ แบบ ในบังเกอร์ใหม่ที่เขาได้ทำขึ้นมานะครับ การเปิดประตูนะครับโดยการใช้โค้ดนั่นเองในการแกะรหัสนะฮะ อันนี้คือภาพจำลองนะครับ แต่ว่าของจริงจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือของจริงที่เขาทำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เข้ามาใน patch 0.9 เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ การเปิดประตูเนี่ยมันจะมี เห็นไหมครับ สังเกตดูมีเลขสีดำๆนะครับ ก็คือเลขที่เราจะต้องใช้งานนั่นเอง เลขสีขาวตัดทิ้งไปนะครับ เราใช้เลขสีดำในการแกะรหัสนะครับ 3 หลักในการเปิดเข้าประตูนะครับ สุ่มๆไปนะครับ จะมีเวลาให้นะครับ มีเวลากำหนดให้นะครับว่ามีเวลาเท่าไหร่ในการแกะรหัสอะไรเงี้ย ถ้าแกะไม่สำเร็จก็เอาใหม่นะครับ ประมาณนั้น พอใส่รหัสครบ 3 ตัวแล้วกดเช็คถูกนะครับ ถ้าสมมติว่ารหัสนั้นถูกต้องนะครับ ไฟข้างๆนี้จะกลายเป็นสีเขียว แล้วก็แผงจะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ แล้วก็ประตูจะเปิดขึ้นมา มินิเกมอันต่อไปในประตูนี้นะครับ การเปิดประตูนี้สำเร็จปุ๊บนะครับ จะได้ฟิวส์ไฟฟ้านะครับ เป็นการ เก็บมานะครับ เพื่อที่เอามาใส่ในเครื่องนี้นะครับ เพื่อให้มันทำงานได้นะครับ เปิดประตูนะครับ เครื่องนี้คือเครื่องที่ใช้เปิดประตูในบล็อกต่างๆนะครับ บังเกอร์ร้างนะครับ จะมีทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดนี่เลย ตามนี้เลย A B C D E F G นะครับ ก็ทั้งหมดนะครับคือบล็อกต่างๆ และใช้ค่าพลังงานเท่าไหร่ในการเปิดประตูบล็อกนั้นๆนะครับผม ซึ่งนะครับ สามารถกดคันโยกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แถวนี้นะครับ สามารถกดคันโยกได้เลยนะครับ ซึ่ง เครื่องเปิดประตูตัวนี้ จะใช้พลังงานนะครับในการเปิด เครื่องเพื่อที่จะเปิดประตูได้นะฮะ ก็คือเราสามารถที่จะเอาฟิวส์มาใส่ที่นี่ได้นะครับผมตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้มันสามารถที่จะ add ฟิวส์ได้เลย มีฟิวส์อยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในตัวนะฮะ มินิเกมอันต่อไปการหาค่าพลังงานก็คือมันคือการหาค่านะครับ หาค่า 2 ตัวนี้เพื่อเปิดประตูนะครับ อันนี้คือเวลาจำกัดเวลาไว้นะครับผม อันนี้คือค่าไฟนะครับต่างๆนะครับ อันนี้คือค่าไฟเข้า อันนี้คือค่าไฟออกนั่นเอง ก็คือทุกคนจะต้องนะครับโยกคันโยกนะครับ เพื่อหาค่า ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้เท่ากับตรงนี้นะครับ ส่วน 400 นะครับ 400 ตรงนี้นะครับ จะเป็นฝั่งซ้าย ส่วน 420 จะเป็นฝั่งขวานะครับ ให้ทุกคนโยกคันโยกนะครับ คำนวณเอา โยกบนลงล่างนะครับ หาคำนวณเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อหาค่าจำนวน 2 ตัวนี้ให้ตรงกับ 2 อันนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดประตูนั่นเองนะครับ ในส่วนของมินิเกมนะครับ ก็จบไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนสุดท้ายกันเลยในเรื่องของ map นั่นเองนะฮะ โอเคครับ ก็ นี่คือส่วนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือ map ใน patch 0.9 นี้นะฮะ ว่า มันมีรูปลักษณะ แบบนี้เลยนะครับ ใน patch 0.9 ที่เราจะ ได้เห็นกันนะครับ เพราะว่าที่บอกว่าเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าไปเห็นในไลฟ์สดของทางผู้พัฒนาเกม SCUM เนี่ย เขาได้มา test เมื่อคืนนะครับ มา test ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็เห็นในรูปลักษณะนี้เลยนะครับผม ก็ สีแดงน่าจะเป็นบังเกอร์ใหม่นะครับ เป็นบังเกอร์ร้างทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ สีดำนะครับ อาจจะยังคงเป็นบังเกอร์เดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็มาวิเคราะห์ให้เห็นกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ว่า น่าจะเป็นไปได้ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมคงคิดว่าเขาคงไม่ให้เราแบบรอนานขนาดนั้นอะ ผมว่าอีกเร็วๆนี้น่าจะปล่อยออกมาให้ได้เล่นกันแล้วล่ะครับ เพราะว่าหนึ่งเหตุผลเลยก็คือเรื่องของสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าจะเป็น คนต่างประเทศนะครับ ที่เป็นสตรีมเมอร์ของเกมนี้ครับเขาก็ได้อัปเดตนะครับ ได้อัปเดตเป็น patch 0.9 เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาคงไม่ปล่อยให้เรารอนานขนาดนั้นนะครับว่าเพราะว่า หนึ่งเหตุผลเลยอีกหนึ่งเหตุผลเลยก็คือสตรีมเมอร์ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีเซิร์ฟประจำที่เล่นอยู่นะครับ ก็ตอนนี้พออัปเดตเป็น 0.9 ปุ๊บ ก็จะเล่นกับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆไม่ได้นะครับ เพราะว่า patch เวอร์ชันของเกมเนี่ยของตัวเกมเนี่ย patch มันไม่ตรงกันนะครับ ก็ คงไม่ได้รอนานขนาดนั้นครับ เผลอๆอาจจะเป็นวันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากกด Like นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กด Comment นะครับ มาพิมพ์ Comment มาพูดคุยกันได้นะครับ แนะนำกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ